ครับ สวัสดีครับ แฟนครับ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนครับ ที่กำลังมองหาอยู่ได้งัวไปเลี้ยงนะครับ มาเบิ่งเอานำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ผมก็ได้แม่ลูกมาสองคู่ครับผม ครับเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับลูกแม่ครับเบิ่งเลยครับ ลูก เจ็ดแปดเดือนครับกินนมตัวตัวเลยครับน้ำนมดี เบิ่งเลยครับงามครับ หายากครับแม่ส่งลูกดีๆนี่ เลี้ยงลูกมันครับเลี้ยงลูกครับ แม่นี่ก็ ให้ไปรุ่นเอาเด้อครับ ผมคิดว่ามันท้องล่ะมันเป็นท้องคนอ่างลาง บ่มีเวลาตรวจท้อง ซื้อสองรุ่นสามครับพี่น้องครับเบิ่ง แม่ ธรรมดาเฮาเด้อครับแม่ธรรมดาแต่ว่าเบิ่งลูกแล้วครับเจ็บปวด แม่สูงอยู่ประมาณร้อย ยี่สิบบวกไปหาร้อยยี่สิบห้าครับ ก็ถือว่าบ่น้อยปานใดดอกครับไทยกลางอยู่ดอกบ่แม่นกระโดนดอกครับเบิ่งโลด เขาครับเขามันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ครับ เลี้ยงดีๆก็เลี้ยงครับเลี้ยงได้เป็นสิบพู้นล่ะเลี้ยงเอาลูกมันครับเบิ่งโลดโพนมันอ่างลางครับเพราะผมว่ามันสิ สงสัยว่าสิมีท้องครับ ครับ เปิดราคาไว้หมื่นห้าพันครับ ครับพี่น้อง เบิ่งแต่ลูกสาวนี่ก็คุ้มแล้วครับ เขาเจ้ามาถามแยกแต่ลูกผมบ่อยากแยกหรอกครับให้มันไปนำกันนะเหลือต้นชาติกินนมอยู่ หมื่นห้าพันครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับนี่เบิ่งเลยครับ โอ้ยลูกแม่ให้ลูกดีคักดีแน่ ครับ แม่มีนมติ้งหน่อยหนึ่งสำเม็ดข้าวโพดนะครับ ครับ ลูกนี่ได้เครื่องคือแม่ล่ะครับเครื่องอมเครื่องแดงนะครับ ครับบ่เป็นหยังครับ หนังดีเรื่องดีเบือเรื่องย้อนโอนต้นครับเบิ่งก่อนขนาดม้วน ตัวลูกนี่ครับ เบิ่งโลดพี่น้องนั่นละ เอาไปเลี้ยงเอาลูกมันครับพี่น้อง เลี้ยงดีๆอยู่กับผู้เลี้ยงครับได้ลูกเป็นสิบครับ ครับอยู่กับผู้เฮาเลี้ยงเลี้ยงดี อยู่นำเฮาได้โดนงัว เพราะว่าตัวใดล่ะครับ หมื่นห้าพันครับ โตเลยครับ พอเลี้ยงอยู่หรอกครับ นั่นละ เบิ่งความที่สองครับผม นี่ครับ ครบที่สองกับลูกแม่ครับลูกแดงจ้ายไว้ครับ นี่ได้เครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้องเบิ่งโลด ว่าเท่าโบดนี่มันให้ลูกผมว่าบ่ผิดหวังหรอกตัวใดก็ได้เบิ่งเลยครับ เบิ่งลูกสาวครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดเด้อหูดำจิ้มดำครับห้าเดือนหกเดือนเบิ่งเลยครับ หน้ารอดีครับ น้ำใจน้ำลางเบือลึงย้อนอ่อนต้นดีครับเบิ่งเลยครับ งามครับ ห้าหกเดือนครับ หาแม่ไป เลยครับพี่น้อง แม่เด็กเครื่องดำเครื่องบดครับ ขอบหูดำขอบตาดำเด้อครับ ความสูงนี่แม่อยู่ประมาณ ร้อยสี่สิบบวกไปห้าร้อยสี่สิบห้าเด้อครับเบิ่งแม่มันหลด ลูกตัวที่สองครับนี่ที่ว่าสดใสครับ คือกันกับตัวผมขายไปอุดรครับว่าอาทิตย์ก่อนครับพี่น้องอุดรเด้อครับ กันมักงัวเข้าโบสครับเอาไปไว้เป็นคู่กันครับ คือกันคักงัวครับแต่ตัวนั้นมันสิสูงกว่านี้อยู่จักน้อยหนึ่ง ตัวนั้นร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบ เบิ่งครับได้ลำใหญ่ลำยาวเด้อครับพี่น้องเบิ่งเลย นี่ก็สงสัยกันครับลูกใหญ่เราก็ได้เฮาบ่มีข้อมูลว่าทับมาว่าทับครับ นั่นล่ะเบิ่งเลยครับ เปิดราคาไว้คู่นี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ เบิ่งเลยครับงัวใหญ่ได้ลำใหญ่ลำยาวครับ เบิ่งลูกสาวครับ หน้ามันรอดิครับ งามงาม ครับสิ่งใหญ่มากเลยครับ เลยครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับเบิ่งแม่เบิ่งแม่ครับครับ แข้งขาดีเล็บดีแล้วครับเด้อ เล็บดีได้คู่หน้าคู่หลังเลยรับประกันตำหนิครับรับประกันขาทกขาถอน ครับสิบห้ามื้อเต้านมดีได้อนี่แม่นี่ขาวนี่ นมนมนี่บ่มีติ่งเลยครับนี่นมดีดีนมแหลมปิ๊ดๆทำกันมาครับ ขอบหูดำ ขอบตาดำครับ เครื่องดำปื้อๆครับ ครับ เบิ่งคักๆครับก่อนตัดสินใจครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ ได้ใหญ่ได้ยาวครับ นี่เอาไปเลี้ยงครับสดดีมันให้ลูกแดงตัวโตด้วยครับงัวโบดนี่ สังเกตเบิ่งที่ผมเอามานี่ ลูกแต่ละตัวนี่บ่ผิดหวังเลยครับ ครับนั่นแหละ งาม ครับ มันมาหากันเปียครับ ตกกันมับครับ เอาไปไว้น้ำกันก็ได้พี่น้องได้ สี่ตัวนี่คู่สองคู่นี่ กันเมาเบิดนี่ สี่ตัวนี่ สามหมื่นเก้าพันครับพี่น้อง อาจจะได้ตัวที่หาที่หกก็ได้เป็นรุ่นเราอยู่ในท้องครับผมก็ว่ามีสิทธิ์รุ่น พอมันส่งคืออยู่ครับ พอลูกมันใหญ่แล้วครับนี่เบิ่งรถท้องมันก็เป็นโพนๆอ่างๆครับ ครับ เลยครับ ครับ ครับ หมื่นห้าพันครับนี่พี่น้อง ครับ เบิ่งลูกสาวนะครับโอ้ยผมว่ามันจะได้ยังไง ส่งลูกคักลูกแม่แท้ น้ำนมครับน้ำนมน้ำนมดีครับ เอา ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ